ตอนนี้เราก็อยู่กับนักเตะใหม่ของการท่าเรือไทยนะครับเขาแนะนำชื่อหนะครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อบอลครับ เอกภูมิ โพธารุ่งโรจน์ครับ
เล่นตำแหน่งอะไรครับผม
มิดฟิลด์ริมเส้นครับ
มาจากสโมสรไหนครับผม
สมุทรสงคราม FC ครับ
แล้วเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับแฟนบอลการท่าเรือบ้างไหมฮะ
ก็ ได้ยินครับได้ยินบ่อยมากเลย แต่ว่าก็เป็นธรรมชาติของฟุตบอลนะครับ มันก็ต้องมีกระทบกระทั่งเล็กน้อย
คิดนานไหมก่อนจะมาอยู่สโมสรการท่าเรือ
คิดนานไหมอ่ะ
อ่า
ขึ้นชื่อว่าท่าเรือไม่ต้องคิดแล้วพี่
มีปัญหาหรืออุปสรรคในการเล่นที่นี่ไหมฮะ
ก็ไม่มีนะครับ ตั้งแต่มาวันแรกนี่ผมมาก็นี่ก็ประมาณ4 อาทิตย์ ก็ไม่มีปัญหาอะไรผมก็มาซ้อมกับพวกรุ่นพี่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เราก็รู้จักกันหมดครับ รู้จักกันหมดทุกคนอยู่แล้ว
แล้วฟอร์มตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละครับ <laughs> มันก็ตึงๆอยู่ ช่วงนี้มันยังปรับจูนอะไรระบบอย่างเงี้ยครับเพราะว่าโค้ชเตี้ยก็วางไว้ให้เราเล่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราครับ
อืม ทำไม่ได้อ๋อครับผมแล้ว กับแฟนบอลการท่าเรือรู้สึกยังไงฮะ
รู้สึก ดีนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาแบบบ้าบอลอะไรเงี้ยพี่แบบผมชอบนะสะใจดีมันแบบ
ครับ
สไตล์เราอะเถื่อนๆหน่อยเด็กมันนอกมันนอกเถื่อนๆหน่อยแบบชอบครับ
อ่า แล้วจะมีอะไรฝากถึงแฟนบอลการท่าเรือไหมฮะ
ก็ ฝากให้เข้ามาเชียร์กันเยอะๆนะครับ ปีนี้เรา ปรับปรุงทีมเยอะมาก นักเตะ ใหม่ๆเยอะครับ พวกนักเตะต่างชาติอย่างสตีเฟนล็อปอะไรเงี้ยครับนักเตะที่ import มาก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็อยากให้เข้ามาเชียร์กันเยอะครับปีนี้ครับเราได้ลุ้นทุกถ้วยแน่นอน
ครับผมแล้ว หวังไหมว่าปีนี้จะได้อะไร ได้ถ้วยไหน ผลงานเป็นยังไง
ก็ หวังทุกถ้วยอะพี่
อ่าฮะ
ที่แบบเราลงกันทำการแข่งขันอะไรเงี้ยว่า ซุปเปอร์ลิสเขาก็ ใช่ไหมพี่เขาก็ลงทุนให้เราเยอะนะแต่เราก็หวังว่าแบบ
ครับผม
มันต้องได้อะมันต้องได้สักถ้วยสองถ้วยแหละในความคิดผมก็ไม่เคยได้ถ้วยในการเล่นฟุตบอล
อ่า อ๋อ
ลีกอาชีพนี่เหมือนกัน
ครับผม
ครับ
โอเคครับ ผมในขอเป็นตัวแทนแฟนบอล ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผม
ครับ
โอเคแล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม